สวัสดียามเช้านะครับ ตาตูบตาโปนะครับ เพิ่งตื่นนะครับ มายามเบ็ดครับมื้อนี้ มายามเบ็ดครับ ใส่เบ็ดคันไว้นำไฮ่นานี่แหละครับ ใส่แถวนี้แหละนะครับ เนาะ น้ำแก่งกำลังขึ้นพี่น้องนะครับ ก็เลยหยุดงานนะครับ ก็เลยมาใส่ลองเบิ่งนะครับ ว่าบ่รู้ว่าสิหมานบ่นะครับ ก็ใส่ลองเบิ่งนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งหลังแรกกันเลยนะครับ เบิ่งหลังแรกกันเลยครับ หลังแรกไม่มีอะไร หลอนครับ หลอน นี่ใส่จักหลัง เอาใส่สองหลัง หลังที่สองนะครับ ใส่ใกล้ๆ กันนี่แหละ ใส่คนละฝั่ง โอ้ย นี่หลุดคือ พี่น้อง คุณนะ หันอุ้มลุ่มเลย เห็นปะ คุณนะ อาจจะหลุดครับ เบ็ดเหลือบ่ล่ะ นะ เบ็ดหายไปเลย เห็นปะ โอ้ เบ็ดหายไปเลยครับ ขาด หลุด เบ็ดหายไปเลย เออ หลุด หลุด หลุดตัวนี้ ลุ้นกันต่อไป ตัวนี้ไม่มี ใส่อยู่นี่ละ ข้างทางเลาะเถียงเพิ่นนี่นะครับ น้ำก็ขึ้นบ่หลายครับ หลังนี้ไปใส่นอ โอ้ คันจมครับหลังนี้ คันจมอีกแล้วเพื่อ พี่คันเบ็ด โอ้ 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 อะไรนะ บ่ล่ะ มันจม นี่อีปูดึงเนาะ อีปูหรือเอียน หลุดอีกว่ะ โอ้ย หลุดอีกว่ะ หลุดครับ หลุดอีกแล้ว หลังนี้ก็หมูบอีกแล้วครับ หลังนี้ก็ได้ หมูบแต่บ่มีหยังวะ อีปูดึงวะ แต่มันคือยังติดปลาอยู่เด้ นะ นะ ลุ้นกันต่อครับ นี่หยังวะน้อ เสือเอ้ย ฮะ อีปู ตื่นอีปู เฮ้ย นี่หยังวะน้อ นี่หยังวะน้อ โอ้ เขาเจ้ามาเกี่ยวข้าวพี่น้อง เกี่ยวข้าวหนีน้ำครับ อุปกรณ์เขาเจ้า ข้าวเขาเจ้าน้ำเริ่มมาแล้ว กำลังออกฮวง เกี่ยวข้าวหนีน้ำ เอา หลังนี้หมูบครับ หลังนี้หมูบ กระสอบมาอย่างดีใส่ปลา หลังนี้หมูบครับ มีหยังบ่ มีหยังบ่ โอ้ ปลาดุกครับ นี่ โอ้ เอา หลุด ดีมันตาย โอ้ย มันครับปลาดุกไง โอ้ ปลาดุกไง ปลาดุกไง โอ้ ตายครับ นี่มันหลุดไหม มันสิหลุดหลายตัวอยู่เลยปลา ปลาดุกตัวหนึ่ง ใส่กระสอบครับ ปลาดุกมันกิน มักกินหมิ่น ตัวนี้คันจมครับ ตัวนี้คันจม โอ้ ปลาดุกครับ ปลาดุก ปลาดุก นี่ โอ้ย มันตายไป ตาย ตาย ครับ ปลาดุก ตายครับ ดุกน้อย ปลากระบ่อนนี่เลยครับ นี่ครับ ปลาดุก มันตาย เมือกมันสิออก ปลาดุกสองตัวครับมื้อนี้ ปลาดุกสองตัว สรุปผลงานมื้อนี้ครับ ปลาดุกสองตัวครับผม สำหรับเบ็ดคันเฮาเนาะ ปลาดุกสองตัว มันๆ ครับผม เนาะ แล้วเช้าแล้วมื้อนี้ ปลาดุกสองตัว